ทุกคนคะอุ้มยังตามให้ต่อสำหรับกรณีลูกค้าของธนาคารกรุงเทพที่ยังได้รับความเดือดร้อนนะคะเงินยังถูกตัดอยู่หรือว่าบางรายเนี่ยยังไม่ได้เงินคืนนะคะล่าสุดค่ะคุณชัยฤทธิ์อนุชิตวรวงศ์ซึ่งเป็นรองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนเนี่ยก็ออกมาชี้แจงผ่านเพจของบ้านฟ้านะคะว่าธนาคารได้แก้ไขการบันทึกรายการเคลื่อนไหวแล้วตั้งแต่วันที่สองกันยายนเวลาบ่ายสามโมงครึ่งซึ่งรายการเนี่ยมันจะปรากฏเป็นรายการปรับปรุงในบัญชีที่ลูกค้าได้รับผลกระทบส่วนใครที่ไม่ได้รับผลกระทบมันก็จะรันไปตามปกติเลยนะคะคราวนี้มันมีลูกค้าบางรายที่ยังพบว่ายอดเงินในบัญชีของตัวเองยังติดลบอยู่ท่านบอกว่ามันเป็นเพราะว่าการทำรายการใช้จ่ายเกินกว่ายอดเงินในบัญชีที่แท้จริง มีการทำรายการในระหว่างเวลาตีสามของวันอังคารที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจนถึงก่อนเวลาที่ธนาคารจะปรับปรุงรายการความเคลื่อนไหวในช่วงบ่ายสามโมงครึ่งที่แจ้งไปแล้วซึ่งธนาคารก็มีการแจ้งลูกค้าดังกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วธนาคารเขาบอกว่าเขาแจ้งแล้วนะคะแน่นอนนะคะว่าลูกค้าหลายรายมีความกังวลใจว่าเอ๊ะเงินฉันอยู่ในบัญชีแท้ๆมันมีการโจมตีอะไรหรือเปล่าแล้วอย่างนี้ความปลอดภัยมันอยู่ที่ไหนท่านบอกนะคะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เกิดจากการโจมตีทางไซเบอร์ธนาคารต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นถ้าลูกค้ามีข้อสงสัยหรือต้องการจะสอบถามเพิ่มเติมติดต่อสาขาที่ท่านสะดวกหรือ call center หนึ่งสามสามสาม หรือ ศูนย์สอง หกสี่ห้า ห้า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  ประกาศเอาไว้เมื่อวานนี้สามกันยายน โทรติดหรือเปล่า call center คอมเมนต์เอาไว้ให้ทราบหน่อยค่ะ